สวัสดีครับตอนนี้อยู่NongOffRockTHนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นไมโทซิสนะครับ
โอ้ย
โอเค
เราต้องมาครบกัน5 คนอะ
Free for All นี่แหละครับ โอเคแล้วก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ โอ้ต่อไป Free for All ชิป ก็
พอเหอะ
เล่นตามสบาย
หนึ่งนะกดแท็บไม่ได้
<coughs> เก็บไปเรื่อยๆครับ เก็บไปเรื่อยๆ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยไอเล็ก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  ชอบไอเล็ก
ทำไมมันกดแท็บไม่ได้นะพี่โอม
เอ้ย
ออกเหอะ
มันแยกตัวแล้ว
ไม่ใช่
<coughs> เฮ้ยไอใหญ่ไอใหญ่
แท็บไม่ได้ กดแท็บไม่ได้
เขาเรียก การกินแบบมีสไตล์ครับผมนะครับ นี่กินไอเล็ก เอ้ยไม่ รอให้มันแยกร่างก่อนครับ เอาไปเนี่ยเอาไปโอ้ย อะไรวะเนี่ยเอ้ยโอ้โห
ไม่รู้อะโคตรโคตรแบบ
โอเค ยังเกิดใหม่ได้ครับ
โคตรเกรียนมีการบอกไม่บอก
แล้วเอ้ย ไม่อย่าตามมา คนฝรั่งนี่เล่นเก่งจังเลยครับ ว่าปะ
มันยังไงไม่รู้อะ
คุณผู้ชมว่าคนฝรั่งเล่นเก่ง
ไม่เกิดเปิดคอนโซลไม่ได้เป็นไรวะ
อุ้ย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  อุ้ยโอ้วไม่น่าแยกตัวเลยครับ
เออได้ละ
จำไว้นะครับถ้าเจอตัวใหญ่อย่าแยกตัว แล้วก็เดินหนีไปเลยถ้าเจอตัวใหญ่กว่าเรานะครับ
กลางพี่โอมจริง
เนี่ย ตัวใหญ่
ๆโอ้2 นาทีสบาย นะ
ใครทัก Garena มาก็ไม่รู้
เฮ้ย
อุ้ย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 
โอ้
มันตัวใหญ่ครับ ช่างมันเถอะ โอ้
ไม่มี IPS เลย
มาดิมาดิเอ้ยเอ้ยไม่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 เออ อุ้ยให้เขากินไปอะให้เขากินไปอะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากไม่รู้เป็นไรครับ อุ้ยโอ้โอ้อะไรอะเฮ้ยอย่าให้มันตัวใหญ่สิ
จริงเหรอจริงเหรอ
โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ ตัวใหญ่เบิ่มเทิมเลยโอ้โอ้โห กินตัวนั้นไปแล้วอะ นี่นี่นี่เดี๋ยวมา อุ้ย ไม่ ภาษาได้ ช่างมันเถอะ ภาษาได้แท้ๆ
อี
ไปกันเลย
ปิงมันเยอะนะ มันเยอะกว่าเซิร์ฟไอ้นั่นอะ
โอเค วันนี้เขาไม่ใส่ intro นะครับ คือขี้เกียจใส่แล้วอะ คือ AVI ผมใส่ไม่ได้ ผมใส่ไม่เป็นอะ <laughs> จริงๆผมใส่ไม่เป็น AVI อะ ใส่ intro ไม่เป็น
เดี๋ยวนะ ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวนะ <laughs> ชื่อโคตรแปลก
ชืบ
เออ
มีเกมนี้เกมเดียวครับ ที่อัดแล้วไม่แหลก
เอ
โอเค
โอ้สวย
ถ้าเจอผมก็ทักทายได้นะครับ อาจจะเจอไพโดสิตนะครับ ทักทายว่าชื่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเอามาแคสด้วย โอ้ย โอเคนะครับก็ ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ